Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับ รอบสำคัญที่สุดใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอต ดูซิว่าคุณหมอฟิล์มจะคว้า หนึ่งแสนบาทกลับบ้านได้หรือไม่ครับเป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันนะครับผมใน เก้าสิบ วินาทีถ้าคุณได้ สิบ ชื่อคุณเอากลับบ้านไปเลยครับ หนึ่งแสนบาท เพราะฉะนั้นถ้ามันมาชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องเอาให้ยาวนะครับแนะนำว่าตอบยาวไว้ก่อนเลยถ้าเกิดว่าคุณจำได้
ที่ตื่นเต้นแทนหมอเนี่ยตื่นเต้นเลยเนี่ยตื่นเต้นเลย
ยิงยาวไปก่อนเลยตื่นเต้นเอ้ยเกรซเคยเข้า
ผมเคย
แล้วตื่นเต้นไหม
เคยแจ็คพอตด้วย
เอาแล้วเป็นไงดูดูซะก่อนครับคุณได้
จริง แต่ว่าอันเนี้ยคือผมตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่าหมอเป็นคนเก่ง
ใช่เขารู้
แบบไหวพริบดีเราพยายามจะใบ้ให้ได้เต็มที่ผมอยากให้แจ็คพอตแตก
ไหวพริบแล้วตอบได้เร็ว โมเคยมายังโมยัง
โมยังเคยมาแล้วแต่ว่าโมไม่เคยยืนแบบนี้
อ๋อโมยังไม่เคยเข้ารอบแจ็คพอตเอาแล้วพี่เกรซช่วยด้วยนะครับผม
โอ้โห โอเคโอเค เอ้ยพี่พี่ต้องบอกเขา
อ๋ออ๋อแล้วแต่ประคับประคองกันไปสามคนนะพร้อมแล้วนี่คือซุปตาเต็มสิบเข้าที่
โอเค ครับเต็มที่ครับ
ได้มะ
ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมนะครับ เก้าสิบ วินาทีเอาให้ได้สิบชื่อพร้อมแล้วเริ่ม
อ่าดาราผู้ชายช่องสาม
อ๋อแฟนโมมลดา
อเล็กธีรเดช
เยี่ยม ผู้ชายดาราผู้ชายช่องสามรุ่นใหม่เคยเล่นสายวายมาก่อน
ใช่
ออกัสวชิรวิทย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ่อผู้หญิงเอ่อ
มีอีก
ข้ามได้นะครับ
เอ่อ
ข้าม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 
ข้ามได้นะครับ
ข้าม
โอเค
ข้ามไปครับ
แฟนพี่ตูน
เอ่อ บอดี้สแลม
บอดี้สแลม
ก้อยรัชวิน
โอเค
ไป
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
จอร์จ ดับเบิลยู บุช
ไม่ใช่มีอีก
ไม่ใช่คนหนึ่ง
โดนัลด์ทรัมป์
อ้วนๆขาวๆเออถูกต้อง
โดนัลด์ทรัมป์ได้ครับไป
แฟนเคนภูมิภูมิ
เอสเตอร์สุปีลีลา
เยี่ยม
อ่า ก็นี่นักมวย
นักมวยอดีตเหรียญทองโอลิมปิก
สมรักคำสิงห์
ไม่มีอีกสูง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 ผอมๆนะตลกตลก
ไม่ใช่ เอ่อตลกตลกตอนนี้คือไม่ได้แทบจะไม่ต่อยมวยแล้วอะ
เขาคอเขาใส่
ไม่ใช่แทบจะไม่ต่อย
ไม่ใช่
ข้ามข้าม
มวยแล้ว
ข้ามไปครับ
ข้ามเหรอ
โอ๊ยเพิ่งแต่งงานไปเลยที่เป็นเอ่อไทย
ขึ้นรถอะเวลาขึ้นรถที่มีคนนั่งเยอะเขาเรียกว่ารถอะไร
รถทัวร์รถเมล์
รถมีคำว่าเม
อ่า
ไม่ใช่
อีก
ซูชิเมืองไทยซูชิเมืองไทย
เมอีก
ข้าม
ออกเฮ้ย
ข้ามข้ามไป
ไอ้นี่
เอ่อคนที่เป็นคู่หูกับโอ๊ตปราโมทย์
โอ๊ตปราโมท
ป๊อปปองกูล
ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้หญิง
ซานิสุภาซานินิพาพร
โอเค ถูก
โอเคได้ไปเร็วเร็วเร็ว
เออ เอออดีตนักฟุตบอลทีมชาติ
โอ้โห
ข้าม
ข้าม
ข้ามข้าม
ข้าม
เอ่อ
อ่าคนที่เล่นเป็นอ่าหลอดเอ้ยไม่ใช่ไอ้ Pirates of the Caribbean น่ะ
ไอ้ นี่
จอห์นนี่เดป
ที่เป็น
ตอนนี้เดฟได้ครับ
อ่าพระพระเอกช่องสามคนหนึ่งที่ว่ามีอ่าเป็นสัตว์ที่มีเขา
ว้าย สองสาม ตัวอะไรที่เป็นขาว
กระทิงขุนนรงค์
ตัวใหญ่ เยอะ เออ
โอ้ยผู้หญิงแฟนฉัน
เออ แฟนฉันนางเอก
แฟนฉันผู้หญิง
โฟกัส
ผู้หญิง
นั่นเอง
จิรกุล
เออ
อ่าเรียบร้อยหมดเวลาครับเชิญเชิญเชิญมาตรงนี้ได้เลยครับผมบอกให้เลยว่าเวลาผมบอกเนี่ยว่าได้ไปทั้งหมดกี่ท่านเนี่ยนะคุณจะต้องเสียวซ่านกันไปหมดเลยนะครับคุณหมอฟิล์มครับได้ไปทั้งหมดแปดคน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โอ้โห ถ้าใบได้เร็วกว่านี้นะก็บอกเลยว่าแจ็คพอตแตกแน่นอนแต่วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับสนุกมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ไลน์ Official ของเราหรือว่าส่งมาทางอีเมลก็ได้สมัครเข้ามาครับเอาเงินแสนลองไปใช้ดูนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับเราพบกันใหม่อาทิตย์หน้า Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ Essence Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม ขนมพายสอดไส้ครีมเคลือบช็อกโกแลต ตรายูโรช็อกโกพาย ยาริสเอทีฟ
สมัครมาเห็นบอก request สามคนนี้มาเลยให้เป็นลูกทีมนะเขา request มาเลย
หนู request พี่เจเลอร์พี่เจเลอร์ค่ะ
ทำไมครับหัวหน้าทีมชอบพวกเราเอง เขาไม่พูดถึงเราสักคนเลย
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับดอกไม้ไหว้พระ ไล่เสียงวรรณยุกต์สามสิบสองซี่ ผ้าไม่เรียบ ยากเหรอ
ง่าย
ดอกไม้ไหว้พระคืออะไร
ขายต่อผมป่ะ
หมดเวลา
ง่ายมาก
อะไรครับ
บัวผันฟันยับ
โอ้โห
บัวผันปันยับครับ
เราเล่นเองนะบัวผันฟันยับเล่นเอง
เล่นด้วยเหรอ เล่นเอง